เย้มีพี่โตโย่ด้วย <laughs> พี่โตโย่แสดง ไปดูตัวอย่างภาพยนตร์เสือ หนังในจักรวาลขุนพันธ์กันครับ สี่เสือ จำชื่อไม่ได้มีเสืออะไรบ้างจำได้มีว่ามีเสือใบเสืออะไรเนี่ย น่าดูนะ เออ เป็นหนังไทยที่ผม participate มาก เออชอบอะ แบบผสมผสานหนังย้อนยุค ให้แบบมีความเล่นคุณทรงคุณใสอะไรให้มันดูน่าสนใจนะครับ
พวกมึงรู้ใช่ไหม
นี่
ว่าเหยียบตีนใครอยู่
นักแสดงแบบ top top ทั้งนั้นพี่เวีย อะไรอย่างเงี้ย เยอะ เย้ดีพี่โตโย่ด้วย <laughs> พี่โตโย่แสดง